เมืองที่โดนมนุษย์ต่างดาวบุกบ่อยที่สุดในโลก
ผมชื่อเนลสันฮาว อาจารย์ภาควิชาปรัชญาจากนิวยอร์ก ผมเคยไปอยู่กรุงเทพมาสามปี มีเรื่องราวมากมายครั้งแรกในกรุงเทพ ครั้งแรกในกรุงเทพ
ตอนที่หนึ่งโดนด่าครั้งแรก
ผมเคยไปอยู่กรุงเทพมาสามปี สองปีแรกเนี่ยไม่เคยโดนด่าเลย คือยังไม่เคยโดน คนไทยน่ารักแล้วก็เป็นมิตรมาก แต่ว่าพอมาปีที่สามผมโดนด่าจนได้
เรื่องเป็นยังไง
ผมนัดกับเพื่อนที่เดอะมอลล์บางแค วันนั้นผมสายมาก วันนั้นผมสายมาก แถมรถเมล์ก็ไม่จอดป้ายเลย พี่แกขับเลนขวาตลอดเลย สุดท้ายผมก็เลยต้องไปพึ่งแท็กซี่ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีผ่านมาเท่าไหร่ แถมมีคนยืนรอก่อนผมอยู่คนหนึ่งด้วย จังหวะนั้นผมสายสุดๆ แล้วก็รอไม่ไหว ผมก็เลยเดินไปข้างหน้าเขาเพื่อจะโบกดัก ผมทำเป็นเนียนทิ้งระยะห่างเล็กน้อย มันจะได้แบบว่าไม่โจ๋งครึ่มเกินไป แต่ว่าเขาก็รู้ทันผมจนได้ และเขาก็ยั่วมากด้วย ผมว่าเขาคงจะสายโคตรๆเหมือนกัน แล้วเขาก็เดินมาหาผมและพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Your father die ผมติดสตันเลย ผมถามเขาว่า คุณรู้ได้ยังไง <laughs> คือผมไม่รู้ว่าคนไทยเขาด่ากันแบบนี้นะครับ คือที่อเมริกาไม่มีแบบนี้ คือว่าเราเองก็มีคำด่าพ่อแม่เหมือนกันนะ เออตัวอย่างก็ motherfucker ไอเย็ดแม่ แต่ว่าเราไม่มีคำด่าพ่อกันเลย วันนั้นผมก็เลยโคตรเปิดหูเปิดตาเลย
เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้าง
คนไทยเนี่ยให้ความเคารพพ่อแม่มาก เพราะฉะนั้นเวลาเขาด่าใคร เขาจะด่าพ่อแม่เป็นอันดับแรกเลย แล้วต่อมาผมก็ได้เป็นครูภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแถวแถวอโศก สิ่งแรกที่ผมได้เห็นเลยก็คือ เด็กไทยเนี่ยชอบล้อชื่อพ่อแม่กันมาก สมชาย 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 สุชาติ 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 เอ่อที่อเมริกาไม่มีแบบนี้ เอ่ออย่างพ่อผมชื่อจอห์น ถ้าคุณเรียกจอห์นผมก็เฉยๆไม่ได้โกรธ
จาน
แล้วไง
จาน
เฉยๆได้ยินไม่ค่อยชัด
จาน จาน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 
คุย
รู้จักคำว่าควยด้วยเหรอ
โอ้ยผมรู้คำหยามาบานเลย
อย่างเช่น
ไอสัตว์ไอเฮียพอมึงทายแม่มึงสิอีกะรีไอนาฮี
พอแล้ว คุณชอบคำด่าไทยๆคำไหนที่สุด
ผมชอบคำว่าเย็ด
ทำไมอ่ะ
มันเป็นคำที่สะดวกมากคุณจะเอาอะไรต่อท้ายก็ได้แล้วคนไทยก็มีความ create สูงมากเย็ดได้แทบจะทุกอย่าง ทั้งคนสัตว์ป่าหรือว่าสิ่งของ
ยกตัวอย่างเช่น
เย็ดแม่ เย็ดเป็ด เย็ดจระเข้ เย็ดเอ่อตัวเหี้ย เย็ดเอ่อ หรือแม้กระทั่งเย็ดครก <laughs> จะไปเย็ดครกทำไมแข็งแย่เลย
นั่นน่ะสิ
และนี่คือตอนแรกของรายการครั้งแรกในกรุงเทพและจะมีตอนอื่นๆอีกมากมายเช่นตอนที่เห็นผีไทยครั้งแรกตอนที่นั่งรถเมล์สายแปดครั้งแรกแล้วติดตามชมนะครับ
ช่วงขายของกันดื้อๆและไม่เนียน
แต่ถ้าอยากอ่านเรื่องราวครั้งแรกในนิวยอร์กขอแนะนำเล่มนี้ดื้อๆ New York First Time เขียนโดยเบนซ์ธนชาติเขาคือไอเวนที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมา
หาซื้อได้ที่ไหน
แล้วเจอกันที่งานสัปดาห์หนังสือครับ
เล่มนี้สนุกไหม
สนุกสัสสัส
อยากฝากอะไรถึงบออที่ชอบทวงงานไหม
คุย